ค่าวเจ้าสุวัตรบทถ้วน 3 ตี้ปะตังวจนังบ่แล้วก้อยฟังเต๊อะแก้วแม่เนื้ออ่อนผิวจาม บทนี้แลเป๋นบทถ้วนสาม จักติดต่อต๋ามสืบไปเบื้องหน้า ขอเจิญนายตี้แป๋งใจ๋ข้าก้อยดักเงี่ยงฟังข้าค่อย อย่าไปเดือดนั้นเน่อแม่กรกิ้วจ้อย เป๋นบาปต้องตั๋วจา ตี้นี้แลม่อนข้าจักจ๋าจักพรรณนานิยายบ่สั้น ปูนอัศจรรย์เจ้นเดตี้หั้น ผากฏเกิดมีมาแคมคัก ยังมีดอกบัวดวงนึ่งใหญ่นัก เต้ากงจักรแก้วพิมร ก๋านกับซ้อนเบ่งบานไก๋สอน ทะลบกิ๋นกั๋นไปพับแผ่นลา ยังมีธิดาผิวใสสองหน้ามาเกิดต้องดอกตุ้มมา มีองค์กะถูกถ้วนหูต๋า มีลักษณะสากสมแอวแล้ว ส่องใสพรรณวรรณะดังแก้วมณีจินจัดมุก วรรณะเหลืองคือดังไฟลุก อ้อยม้อยนาโสภา มีวันนึ่งนั้นเจ้าต๋าปัสสาไปหาผาลาแสวงสอดดัน ปิ๊กไหว้มาเถิงศาลาแห่งหั้น ปงลงวางยั้งยังสายข้าเจ้า เปื้อฮ้อนกระหายปงครัวยังเย้า จักลงอาบอ้อยสาจน เจ้าตอดพระเนตรเล็งแลโดยต๋น หันมณฑลดอกบัวใหญ่ตั้ง ยินสังกาใจ๋แห่งเจ้าสะลัง หันบัวเฟือนแกว่งก้อม ลมบ่ตี๋ป้อยมาอ่อนน้อม เป๋นเหตุโดยสันใด ต้านอยู่กึ๊ดลำเปิงในใจ๋ จึงจักลงไปสู่ตี้จิ่มใก้ กั๋นท่องเถิงลอดเติงแผวใต้ มือน้าวนองเอามา แกะกี่ไก้ยังกาบบุปผาดอกปาตุมมาดวงนั้นจันจัน ผ่อกาบบัวหนาสดซ้อนกั๋นมันนับอ่านปอลอยจั้น กั๋นกี่ไขหื้อเสียงกาบนั้นเล็งผ่อเยี่ยมก้อยใน หันอ่อนน้อยหน่อนงผิวใส ผิดหวั่นไหวดั่งคำเศร้าหา พระฤๅษีผ่อเล็งหันหน้ายินอินดูข้าคอย จึงอุ้มเอากุมารีน้อยใส่ปกผ้าป้ามา สู่เตะต้องแห่งห้องเกหาอาสมศาลาตี้อยู่แห่งเจ้า พระฤๅษีเลี้ยงเป๋นลูกเต้า ค่ำเจ๊าจื้นเจยจม อธิษฐานนิ้วจี้หื้อถอดเฉียวกลม หื้อเป๋นน้ำนมใส่ปากลูกน้อย กุมารีดูดกิ๋นจ้อยๆ ด้วยเตจะบุญตันไทย พระฤๅษีหากเลี้ยงไว้ปอปากตานเป๋นกำ เสลียวสลาดฮู้จ้างจื่อจ้างจ๋ำ ฮู้คบฮู้ยำฤๅษีผ่านเผ่า ต๋นเป๋นบิดาป้อเลี้ยงหน่อเนา ต้านทรงธรรมพิพักษ์ ต้านทรงธรรมมีความอันฮัก เหมือนเกิดตังสันดาน ผาละหารมามปอน ตังลูกไม้มูลมัน พระป่าไม้แต่งสร้างแป๋งปัน เครื่องเล่นตุ๊กอันมีแก่ลูกเต้า อาบน้ำขัดสีบ่หื้อหมองเศร้า หมดใสดีว่องวิด เครื่องนุ่งครัวใบอันงามเจิงจิต ผืนแผ่นผ้าอาภรณ์ เสื่อสาดพร้อมสาลีและหมอน ผ้าห่มตี้นอนต้านไท้แป๋งหื้อ ยอดนารีแม่คำนักตื้อ ปูนุ่งทงห่มตุ้ม แป๋งก๊อกแก๊กหื้อเล่นฮิมคุ้ม ต๋ามขอข้างอาราม บ่หื้อผากปัด เลี้ยงดูเติมต๋าม ก้อยใหญ่มาและวันและน้อย ปอออกหน้าสาวแถวแล้วจีจ้อย ทะลงรูปงามใจ๋จ้า เปียงสาวสวรรค์เกิดห้องฟากฟ้า ติ๊บเต็บแก้วดาวดิ่ง ราศีลำปิดตี้ในใจ๋จริง ต้านไท้คะนิงละนึกใจ๋ใจ๋ พรหมจารีบ่ควรหื้อใก้ มาตุคามสิ่งนั้น บ่ควรอยู่กับอยู่ใก้เสื่อมสั้น หลอนเกิดหื้ออุทร อึ่งกับแมงเม่า จิ้นเน่ากับหนอน งูเห่ากับปังปอน บ่ควรลื่นใก้ จายคาเฮือนกับไฟไหม้ไต้ บ่ควรดีล้วนลื่นสิทธิ์ แมงป่องจะเข็บ งูไอสู้ละปิด มันจั่งเกิดหื้อเป๋นภัย ส่วนลูกกูนี้ฮักดั่งหัวใจ๋ เถิงวันวัย 16 ขวบเข้า ควรกูแป๋งตี้อยู่ลูกเต้า อยู่เดียวนางสอยลอย จึงแป๋งหอหื้อนางนาฏน้อย สถิตอยู่หั้นคนเดียว อ้อยม้อยเนื้อหนอนงสมเสียว เต้าอยู่เองเดียวบ่ไก๋บ่ไก๋ ก้อยปฏิบัติคบยำขาบไหว้ พระบิดาคำเจ้า จุมื้อคืนวันนิรันดร์เตี้ยงเต๊า หุงอ่อมต้มมูลมัน ตักหาบไว้น้ำใจ๊น้ำสัน น้ำส้วยหน้าสีฟัน ปฏิบัติกวาดเผี้ยว ฮิมอาสรมอารามเรียบแก้ว หมดใสงามจำระ ตกแต่งของกิ๋นเครื่องโภชนะ แก่ต้านเจ้าบิดา ปูลบลวาดเสื่อสาดอาสนะ ตั้งตี้นอนฤๅษีแห่งเจ้า หมดใสงามบ่หื้อหมองเศร้า ปัดกวาดไว้ส่องใสงาม ก๋านกองวัตรนางหากขับต๋าม เถิงกาละยามกวาดได้หญ้า นางไปตักตื่นยังผืนแผ่นผ้า หื้อปอดไห้นอนสำราญ จุค่ำจุเจ๊าอยู่เยื่องกองก๋าน ฤดูดอกบานแก่เก็บมาซ้อม เหน็บเกศาแวดวงเกี่ยวอ้อม เกล้าเกศมวยวิดว่อง ผมดกเขียวบ่ทาอัวจ้อง เลิงแหลบเกียงดำนิล กู้ค่ำเจ๊านางพัดตสินอภิวันติน ฤๅษีป้อเจ้า ขาบบังคมพนมก้มเกล้านบปาตาป้อพระ ปู๋จาไฟจุวันบ่ละ นางเจาะต๋ามน้ำมันผะตีด หากเป๋นฮีตแห่งฤๅษีเจ้า ค่ำเจ๊าไหว้เปลวไฟ อยู่ก๋างไพรปูดอยขอบกว้าง ก๋างป่าจ๊างแคว่นดงดอน ลุนแต่นั้นมีเยื่องสังหรณ์ หื้อใจ๋นางวอนวิตกกิ่งข้อง สัตว์ตังหลายอันอยู่แห่งห้อง หิมอารามตี้นั้น สมาคมกุมเกี่ยวกอดกั้น เป๋นกู้ฟันไปมา มีกู้คบจุเจื้อภาษา ย่อมมีผัวเมียปากั๋นต้องเต้า ยินสงวนใจ๋แก่นางหน่อเนา บังเกิดมีราคะ บังเกิดใจ๋จงโดยโปราณะ ใจ๋สอดเสียวไปมาว่าฝูงนกเนื้ออันอยู่ดงนา สัตว์นานาอยู่ไพรพฤกษ์กว้าง มีกู้กับกั๋นไฟแฝงแอมข้าง ลางพ่องมีลูกน้อย ปั้นตั๋วกู้อยู่ผู้เดียวซ้อยล้อย บ่มีตี้ห้อยตันเตียม นางสังเวชอยู่ในใจ๋เจียม หัตถยาสังกาลิงคอง ยอดบัวคำกึ๊ดหาจ้องจ้อง ล้ำเปิงในสอดฮู้ มีใจ๋ผสงสอดหาเจิงจู้ ว่าตั๋วเวรข้านี้มีบ่มีจา ตัดตี้นี้ป่าจ๊างเสือหมี ทึกเหวคีรีผะเนเหล่าไล คนตังหลายใผบ่มักไง มีแต่มีกาหมู่เนื้อ สัตว์นานาภาษาต่างเจื้อ ส่งเสพสร้างไปมา มีสัตว์ในน้ำ มีหมู่ปูป๋า เข้าไปมากบกู้กั๋นเล่น ผัวใผเมียมันสนุกวิ่งเต้น ต๋ามฝูงฟองแม่น้ำ จูบจมกั๋นสอดเสียวคบย้ำ กึกึดข้างไปมา ดูม่วนล้ำเล็งแลแก่ต๋า กู้นางนี้นาหากู้บ่ได้ ฝูงนกหนูอยู่วงแวดใก้ สัตว์เจื้อใดหากฮู้ ย่อมมีผัวมีเมียมีจู้ สมสู่เล่นตุ๊กไป กู้นางนี้กั๋นดีอายาย เต้าตั๋วเดียวดายบ่มีกู้ฟัน หัวใจ๋สาวแม่ตั้งบ่มั่น เหมือนลมเจยยอดเป้า หัวใจ๋ไหวหวั่นคลอนน้อมน้าว จิตเจ็ดข้องวิงวอน มีวันนึ่งนั้นนางแอ่วเจียรจร ล่าต๋ามดงดอนเก็บดอกมาซอม แป๋งเป๋นแถวแวดวงเกี่ยวอ้อม เก๊าผมนางจิตจอย จ้างถนอมจ้างของจ้างห้อย แป๋งไขซอยต่อต๋ามแล้วขับ ระบำจ้อยซอไหลทาน ปุนละเมายิ่งนัก ลำวอนหาปิยากู้พัก เสียงอ่อนอ้อยปูนฟัง ตั๋วเวรข้าไท้แต่จาติหลัง มีตี้ใดจุ่งไหลมาฟัน จุ่งมาสนิทติดต่อหื้อมันเต๊อะสายตี้แป๋งตี้ฮัก กรรมและเวรจุ่งไปเจิญจัก จุ่งจองผายปามาเต๊อะ ซอฮ่ำนกและฮ่ำปูป๋า ปาตุมาแม่ฮ่ำไห้เล่น ขับจ้อยซอเป๋นบทบาทเส้น เสียงสำเนียงใหญ่น้อย ขับก็ขับ ดอกดวงก็ฮ้อย เกี่ยวเกศเกล้าหลายอัน นางฮ่ำฮิล่ำไลหลายสัน สนุกม่วนงันเสียงหวานจันจอย ฮ่ำไห้หาตี้ใจ๋นางห้อย ขอเตพไท้จุ่งนำมา ขอเจิญเตพเต้า เตวรุกขา อันอยู่อาณาภิกขาแห่งห้อง ขอจักเจิญจวนตี้ใจ๋นางห้อง มีเต้ต้องตี้ตางใด มีแคว้นค่าย ตี้ใก้และไก๋ ติสะหนใดตกเหนือออกใต้ ขอเจิญมาอย่าจ๊า แม่นอยู่เมืองใด มนุษย์ใต้ฟ้า ขอมาฮอดขาในดง เจิญเตพติ๊บ เตปาแสนคง อันดอยดงโกหาเถื่อนถ้ำ ตังสี่ติสาอัฏฐาแปดกำ ฝูงอยู่นาตี้แม่น้ำ ขอราธนามาจูจ้วยค้ำ กับโดยขายานั้น ข้ามอนน้อย สัจจะอธิษฐาน ส่วนบุญสมปาน ม่อนข้าได้สร้าง บุญจาติหลังหากหล่อนมากว้าง ขอจักเจิญมาฮอดน้อง ขอแถวดอกดวง อันวงแวดว่อง ไปฮอดเจ้าผัวนาง ยอยืนยก ปวงดอกขึ้นขวาง พนมมือวางตักบนเกศเกล้า กั๋นใจ๋ใดลางจักเป๋นเจ้า เป๋นผัวนางน้องนี้ หื้อไปผากฏ ดังนางกล่าวจี้ หื้อไปสอดเข้าอันขอเตอ แก้วหลอดฟ้าไหว้วานวอนขอ พนมมือยอสามลบสามตั้ง บ่หื้อสงสัยเยื่องใดสะลัง ต๋ามมโนคำนาไทย หัตถีขับปวงดอกไม้ สัตว์ขว้างขึ้นไปบน ปวงดอกน้องบ่เหี่ยไหหน ลวดตกลงจ๋นนาตี้แม่กว้าง ปูนอัศจรรย์เจ้นเดตี้อ้าง ไหลขึ้นไปบ่ค้าง ไหลขึ้นไปฮอดเถิงต้าต้าง เมืองมิ่งกว้างปาลา ตัดตี้นี้ปูนดีสังกา แม่น้ำคงคาดูดังไหลขึ้น สมุทรทะเลเลิกบ่ใจ้ตื้น ไหลขึ้นไปยาวๆ ขะปวงดอกนางไหลสุบคอเต้า เพราะเสี้ยงโดยต๋ามบุญ ปางไปลุนก็หากสมอ้าง สมคะนิงใฝ่มัก สองสงวนสองเฮียงฮ่วมฮัก คือดั่งแก้วกับคำ นิตานก่อน หากมีปูนอี้ ต๋ามธรรมเตตันจี้ ม่อนไขปันแม่ฟันดำมี่ ต๋ามความเจียในธรรม วางระบำวาดไว้ปูนอี้ บทนิวาสวางกำก่อนแลนายเหย